สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดค่ะ มาลีจันทร์สิพาไปเฮ็ดแจ่วปลาทูค่ะ ปิ้งกำลังปิ้งปลาทูค่ะที่แจ่วปลาทูกัน กินกับผักลวกข้างหัวค่ะ พี่น้อง ทูพี่น้อง ปิ้งปลาทูแจ่ว แล้วก็พริก แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ โอ้รสก็เสียงดัง ปลาทูเฮามาย่าง ใกล้สุกแล้วพี่น้อง มันใหม่ๆจากน้อยมีกลิ่นหอมพริกเฮาก็สุกแล้ว กระเทียมกับหอมเขาค่ะ พี่น้อง ดีพี่น้องเขาสิไปเก็บหมักแข้งผักริมรั้วกันเด้อค่ะ พี่น้อง นี่เด้อค่ะหมักแข้ง แข้งเขา อยู่ริมรั้ว นี่ค่ะปลอดสารเก็บพวงนี้ก่อนพี่น้อง มื้อนี้ลวกผักริมรั้วค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเก็บอีกก่อนพี่น้อง รั้วหลังบ้านครับพี่น้อง อันนี้กล้วยค่ะพี่น้อง <laughs> ว่ามันกล้วยเจ้าของ กล้วยเพิ่นข้างหัวค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็น เป็นไอหวี กล้วยเพิ่น ตองยื่นไม้ก็ได้ใส่ตองน้ำเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง กล้วยเจ้าของกำลังปลูก <laughs> ท่านได้งามจะอม มาสิมา หน้าฝนมันงามค่ะโป่งกินบ่ทันเลย นี่อันนี้ก็น้ำคือกันค่ะ ต้องระวัง เก็บยอดไปลวกกินกับแจ่วปลาทู ต้องตัดเรื่อยๆค่ะพี่น้องอันเนี้ยปล่อยให้มันยาวก็ได้ เอ๊ะวางลง <laughs> น้ำ น้ำแหลมค่ะพวกนี้ตระกูลน้ำทั้งนั้นเลย ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเก็บผักริมรั้ว นี่มีผู้ซอยเก็บผักค่ะพี่น้อง เก็บยอดมันแล้วก็ตัดงามาลงเลยเด้อบาดเนี่ย มาลวกผักพี่น้อง น้ำเดือดใส่เกลือ ใส่ ผักลงไปเลยค่ะบักแข้งเฮา มะแข้งหรือมะเขือพวงนี่แหละค่ะ บ่ต้องลวกโดนหรอกค่ะจักหน่อยก็เอาออก แข้งแล้วแล้วก็ต่อด้วยผักขาค่ะพี่น้องผักชะอมนี่แหละ ลวก ลวกกินกับแจ่วเสียดายค่ะ ยอดมันงาม โป่งเร็วขนาดหน้าฝน นี่แหละค่ะผักแข้งเขา ก็ลวกเสร็จแล้วโอ้ แต่ผักปลอดสารทั้งนั้นค่ะ แจ่วปลาทูกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่น ตำพริกค่ะ ที่เขาย่างไว้ ตำหอมตำกระเทียม ใส่กันเลยค่ะ ย่างไว้หอมๆ ตำพริกเสร็จแล้ว ใส่ปลาทูที่เขาปิ้งไว้เลยพี่น้อง ปิ้งแกะเนื้อแล้ว ตำเข้ากันค่ะ ตำใส่
ให้เข้ากัน พวกก็เป็นเดียงๆอุ้ย
เสร็จแล้ว เติมน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มสุกนี่แหละค่ะ เติมให้มันเป็นน้ำ บ่ให้แก้วมันแห้งเกินค่ะ แล้วแต่เรามักน้ำหน่อยน้ำหลายพี่น้อง เบิ่งก่อน ยังแข็งอยู่พี่น้อง เติมน้ำอีก ค่ะพี่น้องเออพอดีแล้ว ใส่น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา ซิมเบิ่งกัน ซิมรสเบิ่งก่อนจังใดค่อยเติมใหม่ค่ะพี่น้อง ผงชูรสค่ะ ผงชูรสของเรา คลุกเคล้าตำให้เข้ากันค่ะพี่น้อง มาลีจันทร์สิใส่น้ำบักนาวจักหน่อยค่ะพี่น้อง บ่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่มาลีจันทร์ มักใส่ น้ำบักนาวให้มันหอม บ่ใส่หลายมันสิส้ม ใส่จักหน่อย ชิมรสเบิ่งค่ะพี่น้อง อืมแซ่บแล้วพี่น้อง ส้มอึ่งห้วย ต่อไปใส่หอมค่ะพี่น้อง ใส่หอม ปลูกไว้หลังบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ต้นหอมหอมเปรย์ เท่าที่มีค่ะ สะระแหน่เขาก็มีอยู่ ไว้ถ้าโรยหน้า เสร็จแล้วพี่น้อง ตักเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวมาที่เนี่ย นี่ค่ะ แจ่วปลาทูเฮาค่ะลวกผัก แซ่บๆอันนี้ ปิ้งปลาคิโกะปลาหมึกแห้งปลาทูเฮาค่ะข้าวเหนียว ฮ้อนๆค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำกันค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะแจ่วปลาทูมื้อนี้ เปลี่ยนท่านั่งใหม่ก่อน <laughs> เดี๋ยวท่านั่งมันสิแซ่บ <laughs> เดี๋ยวมันท่านั่งมันสิแซ่บกว่าน่ากินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง อืมสุดยอดเลย แจ่วปลาทูวันนี้ เมนูวันหยุดค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ค่ำในมื้อละ อืมอย่างนั้น ยอดเลย คุยเลยค่ะข้าวเหนียวคุย มื้อนี้ปวดแขวพี่น้อง ปวดแขว ยำแข็งบ่ได้หลาย อาหารบ้านๆเฮาอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีปลาหมึกค่ะอาหารทะเล มีไอโอดีนด้วย ขนาดปวดแขวเลยพี่น้อง แซ่บหลายค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ลวกผักจิ้มแจ่ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง กินข้าวต่อกันค่ะ ต้องค่อยๆกินปวดแขว <laughs> ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปแซ่บๆนัวๆเนี่ยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ